ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะฮะ วันนี้เราก็มาวัดป่าสว่างบุญนะฮะ ก็เป็นวัดที่มีเจดีย์500 ยอดเนาะ ก็ไหนๆเราก็มาแล้วเราก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆผ่าน ทางอำเภอแก่งคอยนะครับ ตำบลชะอมนะ เพื่อนๆก็ มาได้นะครับ ก็ เป็นสถานที่ร่มรื่นกันเลยทีเดียวสำหรับ สาย2ล้อนะครับที่ไปเที่ยวครับเป็นทางผ่านแน่นอนครับ ก็แวะมาทำบุญกันได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะให้เก็บบรรยากาศโดยรวมของวัดนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาบันไดนะ ก็จะหอบๆหน่อย ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของวัดกันเลยแล้วกันนะครับ ไป
อันนี้ยังไม่ว่า รู้แล้วเดี๋ยวแยกออกก่อน อันนี้ไงมีกระดาษเปียก
อย่างนั้นแหละเออยิ้มนะใส่สดใส
ก็เพื่อนๆที่ขึ้นมา บน เขาเรียกว่าอะไรนะ บนเจดีย์ข้างบนนะผมก็ไม่รู้นะเขาเรียกว่าอะไรก็ ข้างบนก็จะเป็นอากาศร้อนมากๆเลยนะถ้าแดดออกคือร้อนจี๋เลยก็เตรียมหมวกเตรียมอะไรมาด้วยเนาะ ข้างบนก็ขึ้นมาไหว้ท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะครับ ก็ท่านมีชื่อว่าองค์อะไรบ้างผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่องค์นี้รู้สึกว่าเป็นองค์ท้าววิรุณหกนะ วิรุณหกว่ะ วิรุณ วิรุณอะไรก็ไม่รู้นะครับผมอ่านไม่ถนัด จะไปดูอีกองค์หนึ่ง เพราะว่ามีผ้าสามสีบังนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นองค์ท้าววิรุณปักโขนะ ก็บางคนเขาก็ กำลังไหว้อยู่ผมก็ไม่อยากจะเข้าไป รบกวนการไหว้ของเขานะก็ไม่ได้เข้าไปถ่าย ก็จะถ่ายเฉพาะ บริเวณโดยรวมแล้วกันเนาะ เนี่ยตอนนี้จะไม่ย้อนแสงละก็จะได้หน่อย กล้องที่ใช้อยู่ก็เป็นกล้อง GoPro 7 นะฮะก็การสั่นก็พอใช้ได้ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปดูเจดีย์ 500 ยอดข้างล่างนะฮะก็ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอบแดดเรียบร้อยแล้วก็ดำปีเลยทีเดียว น่าจะย้อนแสงแล้ว ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปถ่ายเกี่ยวกับข้างล่างกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอาละครับเราก็จะลงไปถ่ายข้างล่างต่อนะครับปกติเขาจะถ่ายจากล่างขึ้นบนเราถ่ายจากบนลงล่างนะฮะก็ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนทางขึ้นตรงนี้มันก็ ค่อนข้างจะแคบนะเพื่อนๆก็ เพื่อนๆมาก็ เบิ่งเอา นะมันก็จะเริ่มมีรถสวนขึ้นมาแล้วนะส่วนมากเขาจะเอารถยนต์ขึ้นมาแหละคงไม่เดินกันหรอก
แต่แค่ห้ามจอดบริเวณนี้ต้องไปจอดแถวนู้น
ส่วนนี้ก็จะเป็นเจดีย์500ยอดนะฮะ ก็แดดร้อนหน่อยอ่ะ แต่ว่าถ้าอยากจะดูความสวยก็ต้องมาตอนเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ก็หาที่จอดรถกันก่อนเนาะ มีน้องตูบด้วย เราก็จะจอดประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพยายามเดินถ่ายบริเวณให้เบิงเนาะ ก็เบิงเอา
ปัจจันโท ปัณณรโสยถามณิโชติรโสยถาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ยะตาโนพุทธานังโห ตุ สาธุ สาธุ เครื่องสร้างทั้งหมดใส่ในตู้ได้เลยนะจ๊ะ 100 บาทรับไปเลยอะไรอย่างนี้สาธุใส่ในตู้เลยสาธุเลยสาธุ อามาลงไปเอามาใส่ในตู้เลยเดี๋ยวส่งน้ำนะจ๊ะส่งน้ำ ที่ทางอะไรที่ทางอะไรที่ทางอะไร สาธุ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สิกขีปทานิ
นี่นะครับก็จะเป็นเจดีย์500ยอดนะก็จะมี500ยอดแหละตามชื่อเลยเนาะ
ทีครตัง หิตายะ สุขายะ
ก็คงไม่ตั้งชื่ออะไรกันหรอกเนาะก็ประมาณนี้
สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะ
โดยรวมก็เป็น
ขยังวหัง
เหมือนวัดทั่วไปนะครับก็เข้ามาไหว้พระกันนะครับ
นิพพานังโห ตุ
แล้วก็มันมีบรรยากาศธรรมชาติเมื่อเราขึ้นไปบนเขาอะ
สาธุ ที่ขวดน้ำมาเลยหยิบที่ขวดน้ำมาเลย
แล้วก็มาชมเจดีย์500ยอดก็จะประมาณนี้เนาะก็จะมีทางขึ้นเท่าไหร่นะ น่าจะ4ทิศพอดีเนาะทางขึ้น ก็ตามสไตล์เหมือนวัดไทยทั่วไปนะฮะ
ปุราบาริบุรติสาคลังเอวเมวะอิโตทินัง
นี่ฮะก็ เราหาในส่วนที่ไม่ค่อยจะมีคนนะเนาะแล้วก็
อิตังปฏิตังตุมังเอว
พาเดิน ขึ้นมาดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
ตุตุสังกปายันโทม โสยถา มณิโชติระโสยถาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
ครับ ก็ความสวยของเจดีย์ก็
ยัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโน
รับรองได้ว่าสวยนะครับ ก็เขาก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะครับ ก็สีของ เจดีย์ก็ปล่อยตามระยะเวลานะครับของเขา
ตั้งแต่วันนี้นะโอเคครับผมสัมปติสามิสัมปติสามิโชคดีนะจ๊ะ จะทำบุญสร้างเสาโบสถ์อย่าลืมนึกได้เลยนะจ๊ะ
นี่นะฮะก็ขึ้นมาชมกันได้นะ ก็สำหรับคนที่มาเที่ยวที่นี่นะ วัดป่าสว่างบุญนะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เจดีย์500ยอด ก็พออยู่ตรงเนี้ยไม่ร้อนนะ พออยู่ตรงนี้จะไม่ร้อน แต่ว่าถ้าเราตากแดดก็จะร้อนนะ <laughs> มันไม่ได้กวนตีนนะ ก็จริง ครับ นี่ก็จะเป็น พระบรม สารีริกธาตุนะครับ 500 ยอดนะ ข้างในสุดน่าจะเป็นยอดที่ 500 ถ้าผมพูดถูกนะ รอบๆอาจจะเป็น 499 เปล่า อันนี้ก็จะเป็น เจดีย์อันที่ 500
มะยัง ภันเต
ครับ
สังฆทานานิ ติจีวรานิ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ
ก็จะประมาณนี้
สาธุโน ภันเต
เวลาถ่ายรูปมามันก็จะสวยนะ ก็เป็นสีทองเห็นไหมครับเพื่อนๆ
โอ
ก็จะเป็นสีทอง
ติ
ยิ่งโดนแดดยิ่งอลามนะครับ
รานิ
ก็
สังฆทานานิ
ตอนนี้เราก็ได้เดิน
นานิ
เท้าเปล่าก็ค่อนข้างจะร้อนเหมือนกัน
ปฏิคันหาตุ
เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน
อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
ก็จะประมาณนี้
สุขินัง
เดี๋ยวผมลงแล้วก็
วัตเมธานัง
มีประมาณนี้แหละครับ ก็ใครผ่านๆก็
อาสวะ
แวะมาเที่ยว
พยาวหัง
ได้นะครับ
นิพพานังโหต
อย่างผ่านๆมา
ุ
ออกทริปออกอะไรก็มาเที่ยวทำบุญกันได้เนาะ
สาธุ เอาประเคนได้เลย
ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูช็อตอื่นๆต่อไปเนาะ
แล้วอาจารย์เดินก็เลยนะ กล่าวคำถวายสังฆทานตั้งนะโมสามจบว่า พร้อมกันเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น มุมที่ผมคิดว่าเป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้ว ถ้าใครอยากจะมาเที่ยว ไหว้พระแบบทางผ่านก็ วัดป่าสว่างบุญครับ เจดีย์500ยอดถือว่า
มะยัง ภันเต
มีเสียงนกเสียงอะไร
ทานานิ
ให้ฟังด้วยนะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีจิตใจที่ดีขึ้นนะเพื่อน
ภิกขุสังฆัสสะ
ๆ นี่เป็นพระพุทธรูปนะฮะ น่าจะอายุเก่าใช้ได้เลยนะครับ ก็
ภิกขุสังโฆ
จุดต่างๆ ส่วนในมุมที่มันลึกเกินไปผมจะไม่เข้าไปนะ เพราะอาจจะเป็นที่ที่แบบ นะครับเนี่ยมันกระรอกด้วย ครับ ก็ ผมจะไม่เข้าไปนะครับ เพราะอาจจะรบกวนหลวงพ่อหรือว่าพระ ได้นะครับ ก็จะพาชมเฉพาะทางที่เราคิดว่าเราเดินไปได้นะ โดยที่ไม่รบกวนพระสงฆ์
สาธุ
นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อโตนะครับ ก็ <laughs> มีโต๊ะด้วย ครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนในตรงนั้นน่าจะเป็นศาลาที่เขาสร้างอยู่นะ แต่ก็ยังสร้างไม่เสร็จเนาะ
สาพลังโล
เราก็จะไม่เดินไปเนาะ
เปตานาอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง
เนี่ยก็
ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณระโสยะถา
ถือว่าร่มรื่นมากเลยนะฮะก็
มณิโชติระโสยะถาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
ดูเป็นธรรมชาติมีสัตว์วิ่งนะครับปกติ ถ้าพื้นที่ไหนที่ไม่ร่มรื่นหรือไม่เป็นธรรมชาติจะไม่มีสัตว์พวกกระรอกพวกนกบินร้องนะฮะ
จัตตารโอธัมมาวัฏติอายุวันโนสุขัง
แต่โดยรวมตรงนี้มีนะฮะก็
พระลังสาธุ
ดูบรรยากาศต่อไปนะฮะ
อิทิพุทธังอิสังมะมังอิทิธัมมังอิสังมะมังอิทิสัง
ครับก็จะมีองค์พระพุทธรูปเก่าๆนะครับ
อิ ชาลีสุสีลิสังมหาสังพระวันตุเต
ตาม ระยะเวลานะครับ ว่ากี่ร้อยปีก็ไม่ทราบนะ <laughs> ก็
อยู่ดีมีสุขนะลูกนะ
มาดูเอานะครับมาไหว้พระอะไรก็ได้นะครับ
อยู่สายเจ็บสายไข้ โตวันโตสุโตสติ โตปัญญาโตบารมีโตขึ้นเป็นเจ้าคนในคนนะคะสาธุ
คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ขณะวันนี้เป็นวันเสาร์นะคนก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ
เชิญได้เลยจ้า ร่วมสร้างเสาโบสถ์ใส่ในตู้ได้เลยจ้าในตู้ได้เลย 100 บาทนะปัญญาหยดไป
มันก็ ทำให้สำหรับคนที่ต้องการที่จะมาเที่ยวแบบว่าไม่มีคน เยอะพลุ่งพล่าน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ คนเยอะแหละ
สาธุจ้าสาธ
ก็มาเที่ยวได้เนาะ
ุ สร้างเสาโบสถ์1 ตารางเมตร 100 บาทนะปัญญาหยดไปลงหนึ่งต้นนะจ้าสาธุธรรมังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธินิพพานังสิเลขาวิสัพเพติจา
มาไหว้พระไหว้อะไรนะครับ จะไม่เหมือน วัด ที่อยุธยานะที่แบบว่า
ที่
คนจะเยอะนะครับ เพราะว่าวัด ที่อยุธยาคนจะไปเยอะมากนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็อยากจะอาจจะ
นะโมตัสสะ
ไปชมเกี่ยวกับย้อนรอยของประวัติศาสตร์นะครับของอยุธยานะครับ
โมตัสสะภะคะวะโต
แล้วก็ไปถือไปไหว้พระด้วย แต่ว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ถ้ามาวัดประเภท แบบนี้ก็จะเป็นธรรมชาตินะครับคนจะไม่เยอะนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ
ประมาณนี้เนาะน่าจะย้อนแสงแล้วเนี่ย
มะยัง ภันเต
ไป
สังฆทานานิ
เดี๋ยวตัดภาพไปเลยแล้วกัน
สัปปริวา
ครับ ตอนนี้เราก็ทำการจะกลับ บ้านแล้วเนาะ ก็อาจจะยังไม่กลับอาจจะไปแวะที่อื่น ก็โดยรวมบรรยากาศที่ผมเก็บภาพให้ก็เพื่อนลองไปดู แล้วถ้ารู้สึกว่าไปออกทริปรถหรืออะไรผ่านทางก็พากันเข้ามาทำบุญได้นะครับ หรือจะมาเที่ยวเป็นครอบครัวก็ได้เนาะ สำหรับวัดป่าสว่างบุญนะฮะ ก็เจดีย์500ยอด ก็ใส่หมวกมาด้วยนะเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับขณะวันนี้วันเสาร์ก็คนไม่เยอะนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ บรรยากาศแบบว่าคนเยอะแยะมันแบบไม่ชอบมันแออัดก็วัดนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับด้านข้างจะมีผลไม้มาขายนะปกติ มันจะมีของมาขายมากกว่านี้นะครับแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่มาขายนั้นช่วงนี้ อาจจะเป็นช่วงโควิดก็ได้ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพามา ชมบรรยากาศของวัดธรรมชาตินะครับเมื่อกี้ก็พาเดินทัวร์แล้วเนาะก็จะมีสัตว์อะไรต่างๆวิ่งเต็มไปหมดเลย นี่ถ้ามีพวกตัวใหญ่ๆหน่อยนะคิดว่าสวนสัตว์เลยนะเนี่ย ก็โดยรวมก็เป็นพื้นที่ที่ระบบธรรมชาติโอเคนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาท่องเที่ยวอะไรที่แบบนี้คนไม่เยอะ ก็สำหรับวันนี้ช่อง Let's Go Story ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้นะครับแล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ